สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนถอดฝาด้านบนตามลูกศรนะครับ เพื่อที่เราจะเปลี่ยนอันใหม่นะครับ ในกรณีที่มันแตกนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีน็อต3ตัวครับ แล้วก็ข้างใต้เครื่องมี3ตัวครับ แล้วก็ข้างเครื่องมี2ตัวฝั่งละ2ตัวนะครับ รวมน็อตเป็นทั้งหมด10ตัวครับ ก็ให้ทำการ remove ออกนะครับ พอ remove เสร็จนะครับ ให้เราถอดฝาหลังออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้เราดึงออกมาเลยนะครับ ครับประมาณนี้ครับ ครับพอเราถอดฝาหลังออกแล้วนะครับ เราก็จะมา removeน็อตอีก 4 ตัวนะครับ ก็จะมีตามจุดนี้2ตัวนี้ฝั่งนี้อีก2ตัวครับ ก็ให้ทำการ remove ออกก่อนนะครับ ครับ จากนั้นให้เรามาดูตรงนี้นะครับ เราจะตรงสายไฟนี้เราต้องมาถอดเปิดฝาบอร์ดนะครับ เปิดฝาเมนบอร์ดออกก่อนครับ เปิดฝาเมนบอร์ดออกแล้วเราจะเจอสายไฟตัวนี้นะครับ ให้เราดึงสายตัวนี้ออกเป็นสายหน้าจอครับ บางรุ่นอาจจะมีกาวติดอยู่นะครับ หรือบางเครื่องนะครับ บางเครื่องจะมีกาวติดอยู่ครับ ให้เอากาวออกก่อนแล้วค่อยดึงออกนะครับ แล้วก็เอาดึงสายไฟออกเลยครับ เราต้องการเปลี่ยนจุดนี้นะครับ ตามลูกศรครับจะมีสลักอยู่2ฝั่งนะครับ ก่อนที่เราจะถอดสลัก2ฝั่งนี้เราต้องเปิดฝาตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เราใช้ไขควงปากแบนนะครับ แล้วก็งัดขึ้นแบบในลักษณะอย่างนี้ครับ ตามจุดนี้เลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เราถอดออก เราจะเห็นสลักสองฝั่งนี้ครับ นี่ตัวที่1ตัวที่2ครับ บางตัวจะมีกาวนะครับ ถ้ามีกาวให้เราใช้ไขควงเซาะออกก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาออกได้ นี่ครับ แล้วเราก็ดึงออกครับ แบบนี้ครับ ทำเหมือนกันครับฝั่งนี้ก็ทำ แบบเดียวกัน ตอนใส่กลับนะครับให้เราหันตรงที่ มันว่างไว้นะครับลงไปด้านล่างนะครับมันจะมีช่องสำหรับ ล็อกของมันอยู่นะครับตอนใส่กลับ ให้เราเอาหันลงด้านล่างนะครับ มันถึงจะเข้าไปได้ครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พอได้ในลักษณะแบบนี้เราก็ มาถอดสายไฟกันนะครับ จะเห็นในคลิปว่าแบบนี้มันจะถอดออกไม่ได้นะครับ คือทำให้มัน ออกไปได้นะครับเราต้องหัก สายไฟให้มันเป็นเส้นตรง เข้ากับรูนะครับ นี่ครับ อันนี้ ก็ เปลี่ยนทิศทางให้มันออกไปได้ครับ แล้วก็ดันนิดหน่อยครับ อันนี้ค่อนข้างใช้เวลานาน <laughs> นี่ครับ ก็เวลาใส่กลับก็ทำเหมือนเดิมครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไป ครับ แล้วก็ประกอบคืนเหมือนเดิมครับ ถ้าหากลูกค้าไม่เข้าใจในขั้นตอนใดสามารถติดต่อสอบถามทางร้านได้เลยนะครับขอบคุณครับ